สวัสดีครับ
เป็นหุ้นส่วนความฝัน
บอยวิถีสารคามครับ
สู่ซอยกันไปทุกก้าว
มื้อนี้เฮาก็มางานขึ้นบ้านใหม่นะครับ
สุขหรือ
บ่ขึ้นบ้านใหม่ดอกขึ้นเถียงนาใหม่
เศร้าเป็นหมู่ใจ
ของ ท่านคุณหมอนะครับก็เลยมาร่วมประชุมกันมื้อนี้
เติมพลังให้อาย
ครับผมเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับผม
ไผเว้าใส่บ่เคยสนกันนะ
นี่ครับ รถพี่นิพนธ์นะครับนี่
กับพ่ อ
ฮาร์เลย์เดวิสัน
แล้ ว
ฮาร์เลย์เดวิสัน ด้วยกันครับ อันนี้รถน้องจับเฮามา ที่สามนะครับมื้อนี้มาสามลำครับมื้อนี้ สามลำนะครับมื้อนี้ มันหังว่ามันมืดนะครับมืดบ่เป็นหยัง นะครับ
ได้รับบ่อายน้องหัวใจส่งไปทุกวัน
ครับผม บรรยากาศโดยรอบครับ
เติมแรงสู้งานช่วยไอ้นั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานโทรหานั่งสบตาเวลาเหงาใจ
บรรยากาศยามแลงนะครับนะตรงหน้าครับ
เมืองบ้านเฮา ได้จำได้ไหมที่เฮาคบกัน
<laughs> นี่ครับพวกพี่พี่น้องครับ
ก็ยังยืนยันบ่แปรผันแม้ผ่านวันคืนบ่เคยมีคนอื่นมาแทรกใจได้เลยสักวันอายอยากกังวลและกังพอนาคอยรุกรานอยู่ใสให้ไว้ใจกันปูทางฝันเพื่อวันสองเรา
พี่น้องครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ยอดครับ
ให้ฝ่าฟันอายอยู่ทางนั้นคิดฮอดกันบ้างแน่บ่นอเฮ็ดงานเมื่อยบ่น้องยังรอขอเป็นแรงใจ
วิถีสาคามครับ ครับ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  พี่หนุ่มไทเลอร์ครับ
มีหยังให้ซอยบอกว่าเด้อน้องสิเป่าไปหยิบผ้าเย็นให้
ครับครับ บรรยากาศดีครับมาเนี่ย เขาเลี้ยงเลยครับ
จ้องอายจ้องใจแน่น
บันไดครับบันได
ฝ่าฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทางถนนลาดยางหรือเป็นทางที่เขา
ติดตามต่อไปครับ
ครับกระดูกแตก
บ่ยัง
ครับแนว
สร้างคอนเท
เผชิญยัง
กินห้องครับ
นต์พี่บอยหน่อยชิ
บ่ยังถ้าเฮามีกันเล่นกันตลอดไปปัจจัย
ม จูดิบให้แกหน่อยนะ
เอาท่านได้กินอยู่ติพี่นั่ง
แทนความไปนอนคนทางอาหาร
เรากินหมดแล้วตับหมดเลยเศร้ากินเนาะ
สิเอา พี่ ปลาตับเม็ด
สองเฮา สองเฮาบ่เทียม
<laughs> ปลาพี่นั่งเขาโหดขนาดครับพี่นั่ง
มีอีกบ่
พี่นั่งโหดขนาดครับ
มีตับอีกบ่
แดน
ปลา
เอามาให้นางงามกินนะตับนะ
เป็นคนจังหวัดใดครับ
คนจังหวัดไหน
มาแล้วครับจอมโหดเข้ามาแล้วครับ จอมโหดมาแล้วครับ เอ้ย ได้แล้ว อ๋อก็มาเฝ้าหมอดแท้ มาแล้วครับ ของข้าพเจ้าเองครับแค่นี้ครับ
โอ้ยอย่าไปเห็นอีกจักเทื่อได้เสียงทอง
เจ๊ยัง
ไทยบ้านไทยเมืองเขาดา
<laughs> ฮิว
โอ้ยขี้ไปหมาเข้าไปเบิดไว้
<laughs> เอาเขาขี่ในเมืองนะสู
ล้างได้บ่อย
มา
เจอด่านอีกแล้ว
พ่อบ่
ด่าน
5,000
เลยเจ้า
สั่งกรุงเทพเลย
งามอยู่
ทอเจิดเลย
อย่ารอวาสนา บ่งอมือเข้าเบาบ่งอ เท่าให้นั่งม ง ข้างซ้ายนั้นแม่นน้อง
เสียงมวนครับเสียงมวน
ขวาแม่นพี่ ที่เคียงขวัญ หวนไปถึงการไกล อย่าเพิ่งไผ สิมา ช่วยบ้านหา สวย ยังมีพี่น้อง
จังๆครับจังๆ
จากใจทีมงานวิจัยนะคะมอบให้กับพี่ตู่ขอเป็นแรงใจค่ะ
เจอ
มันลำโพงมันมีขางเดียวมันก็เลยนั่น
หมอตู่ครับ
อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกลัวเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถิดเธอ โอ้โหดี
โอ้ยังกันมาครับ
อายเออ ตัวกันคักแท้นอโซลอเทแลแท้เดน้องถึกแท้โดนแล้วไป น้องเป็นละผู้สาวหมอลำหาเศร้ากินคำเต้นกินรำกิน
หมอตัว
สุดท้ายต้องน้ำตาริน
ซิมให้พี่น้องบ้างนะ
ถึกอายตัดสิน
เอ้ยยังครับนี่ยังครับนี่
บอกคน หัวใจ
ซอยจูครับซอย
หก
โอ
จูพี่น้อง
ละอายยัง้แช
ได้
ผักสารครับผัก
มา
ครับโอ้
สารครับ
สัญญา
ได้ครับได้
สิมอบมาลัย เมื่อนี้
เอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
อายไปกอดภัยของสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำของสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอ
คำหนึ่งครับอีกคำหนึ่ง เย้ครับ
น้องสิหอมก็ได้
ลง YouTube เลยนี่
แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
วิถีสารคาม
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนตำต้อยได้ฮักกับเจ้าคือสิมีแห้งหลายมันวางสันบ่
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องกะหักอายยอมตายนำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีเจ้าฟังจากใจ
เอียงนะว่าชัดเว้าไหม
มักอีหลี
เรียกว่าหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้เบาลีลาวดี ชื่อเรวตา
แม่นบ่น้อฮักอีหลีบ่น้อ บ่ย่านแหล่บ่ เรวตาขี่มอไซค์นะ <laughs> อีครับได้รับความขอบคุณจากแก๊งมหาลัยเดซัน วิถีสารคามครับ เข้าไปดู ขอซอมีแฮนก่อนนะครับ
ฝาก ช่องไหนครับช่องไหนครับฝากนะครับช่องไหนครับ
ช่องวิถีสารคามครับวิถีสารคาม
โอเคครับ
วิถีสารคามเข้าไปแล้วก็สิเห็นหน้าผมล่ะ ก็กดเข้าไปเลยแล้วก็ หาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้นำเลยครับ
กด subscribe ครับ
กด subscribe อะไรนั้นก็ได้ครับ
จับตะไคร้
โอเคครับ
ไปจับตะไคร้ใช่ไหมคะ
ซอยบอกเขา เบาเบา ไปถอนคำสาบาน
ซอยบอกเขา เบา ระวังแขนใคร
เออแขนใคร
ไปถอนคำสาบาน
ทางที่เราจะเข้าไปนี่แหละ
ไอ้ตรงของช่องแอร์ที่ห้องของระว่างปูนแม่ที่ออกไป หัวออกที่มันเข้า
พอดีเลยว่า
ยา
ครับพอดีเล่นมา ได้การได้
จัดอีกจัดอีก
ระวังเจาะเข้าไปเรา
นั่นล่ะมันยาเส้นมันถึงมันจังแซ่บ
เรื่อย
น้ำ
หนทางยาวไกล ก้าวไป คนเดียว โลกนี้มันสับสน ผู้คนฟุ้งซ่าน จื้อแย่งขีดเส้นทาง
ปาด
ที่เดิน
มาเองเลยตัวนี้
มองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไหร กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกตา
บรรยากาศครับ
บางครั้งหัวใจสะอื้น เหนื่อยสุดฝืนนั่งเศร้าคนเดียว ขอเพียงหนึ่งเดียว คือใจของมี ป่านนี้เขามีความสุขกันนะเที่ยวตอบโยนคนที่เดียวดาย
สามลำครับ
คนที่เดียวดายนะกระท่อมทำใจโอ้ยบ้านหลังนี้สิซื้อว่ากระท่อมทำใจ สิขึ้นไว้ดูตัวใหญ่ๆไว้อยู่นะว่ากระท่อมทำใจเลยครับ
สามลำครับวันนี้สามลำ หน้ายาวไม่มาครับหน้ายาวกลัวฝนครับวันนี้ หน้ายาวยันฝนฝนก็ตกดีแล้วล่ะ เป็นโอกาสดีของพวกเรานะครับ
โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สร้าง ยื้อแย่งปิดเส้นทาง เส้นทางที่เดิน ย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไหร กี่
อ่ะ
มาบัดนี้ เหลือเพียงทรงจำ
เรือหัวตั้งขายตั้งที่เราเคย
ครับพี่หนุ่มของเราร้องเพลงครับ เอ้
ตามเรืออ้างว้าง ลอยล่องตามท้องทะเล เรือที่เราเคย
เอ้
ไม่เห็นทะเล
สวัสดีครับ นี่ก็ได้เวลาผมมาพักผ่อนแล้วนะครับ
ที่ลมน่ะหนูไม่รู้
ก็เด็กแล้วนะครับ พากันเมื่อนะครับ พากันเมื่อ ก็ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ขอให้ถูกเลขถูกเบอร์นะครับร่ำรวยเงินทอง ขออนุญาตปิดคลิปครับ
ไปมีจังหวะเดียว แสงงามขนาดนั้นแสงงามขนาดโอ้ไฟบ้านผมแสงงาม